โดเรม่อนตอนขอต้อนรับสู่ใจกลางโลกตอนจบ
โนบิตะ
ฮะ
ว่าปิรันจังครับ
ดีละ
ช่วยกัน
ถ้ามีตัวแบบนั้นอยู่พวกปิรอนก็อยู่แบบไม่เป็นสุขสิแบบนี้
อืมจริงด้วยนะเราสอนวิธีสร้างอาวุธหินกันดีกว่านะ
อ่า
อันนี้ก็คือขวานหินอันนี้ก็คือหอกหิน
อย่าลืมนะจำวิธีใช้เอาไว้ให้ดีๆด้วย
ใช่แล้วจ้าก็เหมือนกับไฟถ้าใช้ผิดวิธีมันจะอันตรายมากเลยรู้ไหม
เข้าใจแล้วล่ะครับ
พวกปิรอนน่ะได้เข้าสู่วัฒนธรรมยุคหินแล้ว จากนี้ก็จะพัฒนาขึ้นไปอีกเยอะเลยล่ะ บางทีนะจากนี้พวกเราอาจจะไม่ต้องสอนอะไรเขาแล้วก็ได้เขาก็คงคิดเองทำเองได้บ้างแล้วล่ะนะ ไม่เป็นไร
นั่นน่ะสินะถ้ามีคนมาคอยบอกอยู่ตลอดเวลาก็จะกลายเป็นพวกที่คิดเองไม่เป็น
นายไม่น่ามาพูดด้วยเหรอแบบเนี้ย
อะอะไรเล่า ชิซุกะด้วยเหรอเนี่ยหัวเราะฉัน
ก็แหม
พวกปีลอนคงใช้ชีวิตอย่างสงบสุขไปได้ตลอดเลยเนาะ
นั่นน่ะสิแผ่นดินก็อุดมสมบูรณ์ขนาดนี้ อะ
เอ๊ะ อ้าวมีมีเสียงคนกำลังร้องไห้
อ๋อ ฮะ
ฮะ
โอ้ยน่าสงสารจัง
ฮะ ว่าไงนะอยากช่วยสัตว์ประหลาดตัวเมื่อกี้เหรอ พูดเรื่องอะไรของนายเนี่ย
แต่ว่าเขาน่าสงสารมากเลยนะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งฉันก็เป็นคนสร้างเขาขึ้นมา
อืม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  เอาละนะตรงนั้นน่ะพอจะใช้ได้ นะ ถ้าเป็นที่นี่นะคงจะได้อยู่อย่างไม่มีปัญหา
เป็นที่ที่ดีแล้วก็เงียบด้วย
ห้ามนายออกไปจากเกาะนี้นะ เดี๋ยวฉันจะไปเตือนไม่ให้พวกปิรอนเข้ามาใกล้เกาะนี้เหมือนกันน่ะ ไปนะ
อ่าไปนะ
วันนี้สนุกจังเลย
อืมไว้ไปเล่นกับพวกปีรอนอีกนะ
แบบนั้นก็ดีสิ
อันนี้นี่นี่
ฮะ
อย่าไปบอกเรื่องอาณาจักรใต้พิภพกับพวกใจอันนะ
อ้าวทำไมล่ะ
ก็พวกนั้นน่ะชอบข่มฉันเรื่องที่ว่าไม่มีชาวใต้พิภพอยู่
อืมจะเอาให้หงายเก๋งไปเลยล่ะ
อ๋อ <laughs> เข้าใจแล้วล่ะ
ไปก่อนนะไปเจอกันนะไปนะ
ไปนะไปนะ ไปก่อนนะเจอกัน
แล้วไลน์มาหานะ
อืม เจ้าโนบิตะ
ไงเป็นไงชาวใต้พิภพหาเจอยัง
<laughs>
ฮะ
อืม
ชาวใต้พิภพเนี่ย
ก็หน้าตาเป็นแบบไหนกันนะ
จะเป็นแบบไหนกันนะ
นั่นน่ะสินะ
นี
ว่า
่
แบบไหน
ไงนะ
อ๋อ
สงสัยหน้าเหมือนโนบิตะ
นั่นน่ะดิใส่แว่นป่ะ
ชิซุกะ
จะให้หงายเก๋งเลยไม่ใช่เหรอทนไว้ทนไว้
อืมอืม
ไม่ไหวเลยจริงๆ
นั่นน่ะดิ
จริงด้วยนะเราไปหาพวกปิรันจังกันดีกว่านะ ว้าวหมู่บ้านกลายเป็นเมืองแล้ว
อืมอ่ะ อ่ะคุณโนบิตะ
ไงปิรอน
ฮะปิรอน ตอนนี้สามารถทำหินใช้เองได้แล้วสินะ
ว้าวสวยจังเลย
อืมเหมือนกับทองเลยนะ
อืมนั่นนะสินะโอ้โหวับวับเลยมันทองของจริงเนี่ย
ฮะ
งั้นเหรอเนี่ย
อ๋อ
โอ้ นั่นเพชรนี่นั่นมันเพชรนี่นะ
โอ้โหวับแวบเลย โอ้ยสุดยอดเลยตอนนี้พวกปิรอนคงจะรวยกว่าพวกเราแล้วล่ะนะ
นั่นน่ะสิ
เรามาช่วยกัน
อ่ะ
จะให้ไอ้จ๊ะจ๊ะจ๊ะ
น่ารักจัง
เร็ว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 ตามมา เป็นเมืองที่รุ่งเรืองจริงๆเลย
อ่าดีละได้เวลาทำให้พวกซาเดโอหงายเก่งแล้ว
ฮะ อ่า
ฮัชิวเฮ้ยไม่ไหวแฮะไม่ไหว
อ่ะ
อาณาจักรใต้พิภพกันเหรอ
นี่ยังจะพูดแบบนั้นอยู่อีกเหรอเนี่ย
อ่ะชิซุกะ
อ๋อ
มาได้จังหวะเลยมีอาณาจักรใต้พิภพจริงๆใช่ไหม
จ้า
ฮะ
อ่า
เออคือ
เป็นอาณาจักรที่สงบสุขมากเลย
มันมีอาณาจักรใต้พิภพ
ก็ต้องไม่จริงอยู่แล้วดิ
งั้นพวกนายก็ลองพิสูจน์ด้วยตาตนเองดีมะ
อ่า
อ่า
ฮะ ให้ติดเข็มกลัดเหรอ
แล้วก็ให้กระโจนลงไปในหลุมเนี่ยนะ
ใช่
อืม
พูดอะไรปัญญาอ่อนนี่มันก็แค่บ่อน้ำเก่าๆเท่านั้นแหละ
โดนตุ๊บลงไปก็เจ็บตัวเปล่าดิ
เฮ้ยตายจริงถ้ากลัวจะไม่ไปก็ได้นะงั้นฉันไปก่อนละ
เฮ้ยเอาจริงเหรอเนี่ย
เอ๊ะ
อ่ะไปก่อนละ
ไปก่อนนะ
เฮ้ย เฮ้ยแล้วเอาไงดีออก
แล้วแล้วลองไปดูก็ได้นะแอนนะ
อ่ะ
ดีละ
เย้ยจุ๊บ ว้า เยอะเยอะเยอะลึกอ่ะลึกอ่ะเยอะ
โอ้ย
ไป อ้าว
โอ้ยแอนออกไปมันหนักอ่ะ
อ้าวโทษทีโทษทีนะ เฮ้ย
อ่าทำอะไรของนายเนี่ยรีบๆลุกขึ้นไปสิ
ขอต้อนรับสู่อาณาจักรใต้พิภพ
ฮะ
เอ้ย
ขอต้อนรับทุกๆท่านนะครับคุณโนบิตะแล้วก็เพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ
โอ้
ปีรอนขอบใจนะที่อุตส่าห์มารับน่ะ
เฮ้ยมีจริงด้วยฝันเปล่าเนี่ย
อะเจ็บเจ็บอุ้ย
ไม่ใช่ฝันเนี่ย
เห็นไหมล่ะ มีชาวใต้พิภพอยู่จริง ๆ ด้วย
เฮ้ย
คุณโนบิ ตาขอต้อนรับสู่อาณาจักรของเรา
ขอบใจครับขอบใจ
เฮ้ย ดีด้วยดีด้วยเออเออจ้าจ้า
มาเลยมาเลยอ่ามา
โว้
โอ
ว้
ของกิน <laughs> เพียบ
ไม่รู้ว่ารสชาติจะถูกปากทุกท่านหรือเปล่านะยังไงก็ลองทานดูก่อนนะครับ
ฮะ
อาหารพวกนี้เป็นวัตถุดิบจากใต้ดินทั้งนั้นเลยนะ
เป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์มากนะ
จะทานแล้วนะครับอืมอืมอร่อยสุดยอดไปเลย
อืมอืมอร่อยจนหยุดไม่ได้เลยอ่ะ
ยังมีอีกเยอะเลยนะครับทานให้เยอะๆไปเลยนะครับ
อืมงำงำงำอร่อยจังเลย
อืมอืมอร่อย
อืม
ไอ้อิ่มฝุดๆ
เฮ้ยอุ้ยแอนแอนนั่นแอนแอนดู
ฮะ อะไรเหรอมีอะไร
อาคารตรงนั้นน่ะทำจากทองคำทั้งหลังเลย
ว่าไงนะ โอ้โหมูล้ค่าเท่าไหร่ละเนี่ย
โอ หลายร้อยล้านแน่เออไม่สิน่าจะหลายหมื่นล้านเลยแหละ
เฮ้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 
อืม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 
คุณโนบิตะ
อืม
รบกวนมาทางนี้ทีครับ
อะไรเหรอ
จำนี่ได้หรือเปล่าครับ
โอ้โหกระท่อมที่พวกเราสอนวิธีสร้างนี่นะ
อ๋อ
ครับ เพราะเราฟังคำสอนของคุณโนบิตะที่นี่แหละครับ ชื่อปิรอนนี่ก็ได้มาจากตอนนั้นแหละครับ
อ๋อ นั่นน่ะสินะ
รู้สึกเหมือนเป็นอะไรที่ผ่านไปแสนนานแล้วเลยล่ะ
ทั้งหมดมันเริ่มขึ้นที่ตรงนี้แหละครับ เพราะคุณโนบิตะแท้ๆเลย
ตอนแรกก็คอยช่วยอยู่นิดหน่อยแต่พวกนายก็สร้างอารยธรรมขึ้นมาเองได้นี่นะฉันก็แค่ทำในสิ่งที่เพื่อนควรจะทำเท่านั้นแหละ
พวกเราเป็นเพื่อนกันอย่างนั้นเหรอครับ
อ๋อใช่แล้วเป็นเพื่อนกันไง
หืมอ้าวฮะ
อ๋อ
อ่ะ อืม
อ๋อ
มันอาจจะไม่ใช่ของมีค่าอะไรแต่ช่วยรับไว้ด้วยนะครับ
เออ ขอบใจมากเลยนะ
โอ้โหดีจังเลยนะ
คุณโนบิตะ
อืม
ผมมีเรื่องจะขอร้องครับ ช่วยพาผมขึ้นไปบนพื้นโลกที
โอ้โหเรื่องนั้นก็ไม่ไหวแล้วมั้ง
เออก็ไม่เห็นจะเป็นไรนี่
ผมขอร้องแล้วครับแค่ครั้งเดียวก็พอครับ
นี่ปีรอนเขาขอขนาดนี้แล้วนะ
อือหือมันก็ช่วยไม่ได้อะนะ
<laughs>
เน่เรากลับกันได้แล้วนะ
คงไม่พูดว่าชาวใต้พิภพไม่มีจริงใช่ไหมล่ะ
อ่าไม่พูดแล้วไม่พูดแล้วให้ตายก็จะไม่พูดอีกแล้วล่ะ
มีอาณาจักรใต้พิภพจริงๆนะ
มีชาวใต้พิภพจริงๆด้วยล่ะ
พูดอะไรเหมือนโนบิตะเลยนะ
นั่นอะไร
เรื่องนี้โนบิตะก็พูดถูกนะ
ฉันมีหลักฐานด้วยได้ไงนี่
เอาออกมา เอาออกมาตามใจได้ยังไงเนี่ย
อ้าวนั่นมันของพวกปิรอนเขานี่
ไม่เป็นไรครับ ก็แค่โลหะที่ไม่มีค่าเท่านั้นเอง แต่ที่สำคัญผมอยากเห็นโลกนี้ให้มากขึ้นนะครับ
งั้นเหรอเข้าใจแล้วล่ะ ที่นี่ก็คือลานกว้างที่พวกฉันมาเล่นอยู่ตลอด
ผมมีเรื่องสงสัยตั้งแต่ขึ้นมาบนพื้นโลกแล้ว
อ้าวเหรอ
อะไรเหรอ
ทำไมแผ่นดินอีกฟากมันถึงได้เป็นสีฟ้าล่ะครับ
อ๋อ นั่นคือท้องฟ้าเรียกว่าท้องฟ้า
เออ ท้องฟ้าเหรอ
อืมไม่ใช่แผ่นดินแต่ว่าเป็นอากาศน่ะ
เป็นแค่อากาศ แล้วแล้วเลยจากนั้นเป็นอะไรครับ
อะไรเหรออ๋อก็เป็นดินแดนว่างๆที่เราเรียกกันว่าอวกาศน่ะ
เอ๋
<laughs> พี่ลอนจังไม่เป็นไรนะ
โดเรมอนไปลอนเขาเป็นอะไรไปเหรอ
อ๋ออืมอืมอ๋ออ๋อจริงด้วย อาณาจักรใต้พิภพเป็นอะไรที่อยู่ในโลกเราเพราะฉะนั้นที่อยู่บนหัวพวกเขาก็คือดินนะสิ ก็เลยไม่เคยจินตนาการถึงท้องฟ้าที่กว้างใหญ่เลยยังไงเล่า
สำหรับพวกเราแล้วมันก็แค่ท้องฟ้าเอง
ขอบคุณมากเลยนะครับ แค่ได้มีโอกาสได้เห็นสิ่งที่เรียกว่าท้องฟ้าเนี่ย ผมก็ไม่กลับไปมือเปล่าแล้ว เพราะมีท้องฟ้าที่แผ่กว้างไร้ที่สิ้นสุดพวกคุณโนบิตะถึงได้อ่อนโยนขนาดนี้สินะครับ
แหมไม่หรอกนะ
อาณาจักรใต้พิภพมีอยู่จริงนะและสิ่งนี้ก็คือหลักฐานยังไงเล่า โอ้ นี่เป็นของจริงนี่เจ้าหนูไปเอาไอ้นี่มาจากไหนเหรอ จากจากอาณาจักรใต้พิภพอะ อาณาจักรใต้พิภพเหรอฟังดูน่าสนใจดีนี่ช่วยพาฉันไปที่นั่นหน่อยจะได้ไหมล่ะฮะ
ไม่เอาอ่ะน่ากลัว
แล้วที่นี่ก็คือบ้านฉันเองล่ะ
ใหญ่จังเลยนะครับ
ก็เหมือนบ้านทั่วๆไปอ่ะแล้วที่นี่ก็ห้องฉัน
กว้างจังเลยกว้างพอๆกับลานกว้างของเราเลยอ่ะ
โดเรมอน
เออเอ้ยเออเซโนโอนี่นะ
มีอะไรเหรอ
อ่าโนบิตะใจแอนน่ะมาขอยืมเครื่องเกมของฉันอยู่ได้น่ารำคาญชะมัดเลยฉันยังไม่ได้เล่นเลยแท้ๆอ่ะ
อืม แล้วไง
เพราะฉะนั้น ขอยืมของวิเศษที่ใช้เพิ่มจำนวนสิ่งของหน่อยดิ
เฮ้ย คงไม่ได้หรอก
อ๋องั้นก็ช่างเหอะฉันจะไปขอกับโดเรมอนเองก็ได้นายไม่ต้องมายุ่งปะ
เอารู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วแล้วเดี๋ยวจะไปยืมกระจกเพิ่มจำนวนมาให้
หลบไปเลยปะ
เพื่อนเธอน่ะมาช้าจังเลยนะอ่ะอ้าวแล้วสุนี่อ่ะ เป็นไงบ้าง
ไม่ได้สวยใช้กระจกเพิ่มจำนวนเพิ่มมาด้วยล่ะ
หืม อืม โอ้สุดยอดไอ้นี่มันสุดยอดแบบนี้ต้องได้รางวัลพูลิเซอร์แน่ๆเลย นี่มันสกู๊ประดับโลกเลยโอ้
โอ้ยโอ้ยอะไรเนี่ย
ทองทอง อืมเก็บไปเพชรก็มีเหมือนกันคุณนะมันจะเกินไปแล้วนะครับเฮ้ยดูหูตอนนี้ฉันก็เป็นเศรษฐีแล้วล่ะนะเฮ้ย
อ๋ออ๋องานเข้าสิอ๋อเออเออ
เฮ้ย อ่า
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย อ่ะเฮ้ยเฮ้ยอ่ะ อ่ะ เฮ้ยทองทองของฉัน เฮ้ยอ่ะ นี่
เย่ เย่ เย่
เอ้ยเออเออเออ รอดสักที
เออแต่ว่าก็เกือบไปแล้วเหมือนกันนะเนี่ย
แต่เท่านี้ก็ถือว่ากำไรมหาศาล
เอ๊ะ
อะอะ ฉันคือผู้ค้นพบอาณาจักรใต้พิภพฮ่า
นี่ก็คือโทรทัศน์
และนี่อะไรครับ
อ๋อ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  อ๋ออ๋ออ๋อคือไอ้นั่นมัน
ฮ่าคืออย่างนี้นะสำหรับพวกโนบิตะจะมีสิ่งที่เรียกว่าการสอบเป็นการออกคำถามเพื่อจะดูว่าจำสิ่งที่เรียนไปได้มากน้อยแค่ไหนไง
อ๋อแบบนั้นเหรอครับ
อ่า
อีนั่นน่ะเรียกว่าศูนย์คะแนนเป็นคะแนนที่ไม่ใช่ว่าจะได้มาง่ายๆหรอกนะจะบอกให้
สมแล้วที่เป็นคุณโนบิตะ
เออมันก็พูดไม่ผิดหรอกนะ
แต่ก็ไม่ใช่อะไรที่น่าอวดเลยนะ
เออเราเราเรามาดูทีวีกันดีกว่าเนาะ
คิดยังไงกับข่าวที่ค้นพบอาณาจักรใต้พิภพล่ะครับ
ว่าไงนะ
อ๋อ
เนี่ย
อ๋อ
จ๋า
อ่ะ มันแน่อยู่แล้วถ้าชาวใต้พิภพรวยถึงขนาดนั้นเราก็เรียกเก็บภาษีให้โหดเลยสิครับ <laughs>
เด็กสองคนนี้จะนำทางไปเองครับ
จะสร้างคฤหาสน์หลังใหญ่เลย
ไปขุดทองกับเพชรกันดีกว่านะ
อืมซื้อที่เอาไว้เก็งกำไรดีกว่า
สร้างสวนสนุกกันดีกว่านะ
ท ทำไงดีล่ะฮะ
อ่าไม่ต้องห่วงหรอกนะถ้าไม่มีเข็มกลัดความคิดต่างติดตัวก็เข้าไปอาณาจักรใต้พิภพไม่ได้หรอก
งั้นเหรออย่างนี้เอง
อ๋อเขายังชั่วหน่อย
ฮะ
เออเออ
เอ๊ะ
ให้สเนโอยืมกระจกเพิ่มจำนวนไปนี่นะแบบนี้ก็ก๊อปปี้เข็มกลัดได้เพียบเลย
เฮ้ยว่าไงนะนายเอาไอ้นั่นไปให้เชเดโอยืมอย่างนั้นเหรอเนี่ย
ทำไมถึงให้ยืมของแบบนั้นไปล่ะ
ก็แหมเข้ามาเตืออยู่
โอ้ย ปะโถเอ้ยทำยังไงดีแล้วแบบนี้อาณาจักรใต้พิภพต้องถูกพวกผู้ใหญ่รุกรานแน่นอนเลย
ดินแดนอันแสนสงบสุขต้องวุ่นวายจนได้
ไอ้ของแบบนี้นี่มัน
ไม่ได้ผลหรอก
ฮะ
ตราบใดที่ยังมีไม้อยู่ทฤษฎีก็ยังคงเป็นจริงอยู่
ถ้าอย่างนั้นต้องทำยังไงบ้างล่ะ
ต้องพูดทฤษฎีใหม่เข้าไปในไม้นี้นะอย่างเช่นว่าที่ดวงจันทร์มีฐานทัพมนุษย์ต่างดาวอยู่
งั้นก็เอาเลยสิพูดไปเลยสิ
เอ๊ะแต่ว่าแบบนั้นอาณาจักรใต้พิภพก็จะหายไปอะดิ
เออ
อ๋อ
ทำไมอะทำไมถึงเป็นแบบนั้นล่ะ
ไม้เนี่ยนะรับได้ครั้งละทฤษฎีเท่านั้นเอง
ถ้างั้นจะทำยังไงดี
จะทำลายไม้ทิ้งฮะ
จะเป็นยังไงต่อ
อาณาจักรใต้พิภพก็จะหายไป
ไม่ได้นะไม่ได้เด็ดขาด
อืมเออ
พวกเรานะเป็นเพื่อนกับเขานะ
อ๋อแต่ว่าถ้าไม่ทำอาณาจักรใต้พิภพก็จะต้องถูกพวกผู้ใหญ่ทำลายจนเละเทะไปเลย
แบบนั้นก็ไม่เอาที่นั่นเป็นดินแดนแสนสงบสุขนะ
อืม
ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอโดเรมอน
อืมอืมอืม ไม่มีวิธีอื่นอีกแล้วล่ะ
ไม่เอานะ
อ๋อ
ฉันไม่อยากเห็นอาณาจักรใต้พิภพถูกผู้ใหญ่ย่ำยี มันเป็นบ้านของพวกปิรอนนะไม่ใช่ของพวกผู้ใหญ่นั่น
คุณโนบิตะ ผมขอบคุณในความรู้สึกนั่น แต่ไม่ว่าจะเจอกับอะไรก็ตาม พวกเราก็จะมีชีวิตต่อไป ถ้ายังมีชีวิตอยู่ความหวังย่อมมี
แต่ว่ามัน ฉันไม่เอานะฉันไม่อยากให้ดินแดนอันแสนสงบสุขนั้นต้องมาหายไปเฉยๆอ่ะ ฉันรู้ดีนะว่าพวกปิรอนต้องผ่านความพยายามมามากแค่ไหนแล้วจะให้หายไปได้ยังไง ฉันไม่ยอมหรอก
แต่ว่าตราบที่ยังมีไม้อยู่ที่นี่ ขอแค่มีเข็มกลัดผู้ผู้ใหญ่ก็จะเข้าไปข้างในได้นะ
ตราบเท่าที่ยังมีไม้อยู่ที่นี่นั่นก็แปลว่า ถ้าเอาไม้เข้าไปในอาณาจักรใต้พิภพ
ฮะเอาจริงด้วยไม่ไม่ไม่เดี๋ยวดิเดี๋ยวอืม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 เออเออเออทำได้แน่ ถ้าทำแบบนั้นอาณาจักรใต้พิภพก็จะมีอยู่ตลอดไปผู้ผู้ใหญ่ก็จะเข้าไปไม่ได้ละ
ถ้าอย่างนั้นก็ทำแบบนั้นเถอะ
แต่ว่าพวกเราก็จะเข้าไปในอาณาจักรใต้พิภพไม่ได้อีกต่อไปอะนะ
เอ๊ะ
ฮะโนบิตะ
เอาไหมเอาไง
ทำเลย
เออ ตกลงนะ
การไม่ได้เจอพวกปิรันเนี่ยมันก็น่าเศร้าแต่การที่เห็นดินแดนอันสงบสุขต้องหายไปมันน่าเศร้ายิ่งกว่า
คุณโนบิตะขอบคุณมากนะครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นแล้วก็มีแค่วิธีนี้เท่านั้นต้องรีบอ้อมไปดักพวกผู้ใหญ่ก่อนแล้วนะนะอ่ะเออของวิเศษที่เหมาะกับสถานการณ์แบบนี้นาฬิกาหยุดเวลา ตอนนี้คงต้องใช้นี่เท่านั้น เอา เฮ้ย หยุดเอาไว้ อ่าแต่ว่าการหยุดเวลาเอาไว้ได้ไม่นานนักแล้วนะเอาไปกันเถอะเร็ว
อืม
เออไป
ดูเหมือนมันจะทันเวลานะ
เพราะผู้ใหญ่ยังไม่ได้ลงไปในหลุมสินะ
หยุดไปเลย
ปิรอน
คุณโนบิตะ ที่สอนการใช้ภาษาให้ขอบคุณมากนะครับ ที่สอนการใช้ไฟให้ขอบคุณมากนะครับ ที่สอนการทำอาวุธให้ขอบคุณมากนะครับ และก็ที่คุณมอบชีวิตให้กับพวกผมทุกคน ขอบคุณมากเลยนะครับ คุณโนบิตะ
เศร้าแฮะ ขอโทษนะไม่มีเวลาแล้ว
ปิรอน ไปซะ
ลาก่อนนะครับ
ปิรอน ปิรอน
อืม ตัดใจเหอะ พร้อมนะเอาละจะปล่อยลงไปแล้ว
รอเดี๋ยว ปิรอนขอบใจมากนะที่ยอมเป็นเพื่อนกับฉัน
ปิรัน ปิรัน
พร้อมนะ
ปิรอน
อืมไปเถอะ
ฮ่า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 อ้าวที่นี่แหละครับทุกท่านติดเข็มกลัดกันแล้วใช่ไหมครับ
นี่ใช่ทางเข้าแน่เหรอ
ใช่เหรอฮะ
ฮะ
ใช่ยิ่งกว่าใช่ครับขอเชิญเข้าสู่อาณาจักรใต้พิภพที่ผมค้นพบครับ
ดีละ
ไปเลย
ยึบเอ้ยยึบอืมอ่ะอ่ะเอ๊บเอ๊ะ
อึ๊บ อ่ะโดดเข้าไปฮะเหรอ
เอ๊ะ
ฮะ
เฮ้ย
โอ้ยนี่มันแค่บ่อน้ำเก่าๆเท่านั้นเองอ่ะมันทอ
อ่ะอ่ะไม่จริงแล้วแปลกจังเลยฮะเออเอออย่าครับอย่า
นี่ เอ้ย อะไรเนี่ย เอ้ยบ้าบ้าจริงๆเลยอย่าคิด
เออเออคือ ไร้สาระเอ้ย
อย่าคิดว่ารอดนะ
เฮ้ย อ่ะหยุดนะ
ไม่รอดแน่คราวนี้กลับมาจะบ้า
อ่า
เฮ้ย
กลับมา
อือหือ เอ๊ะนั่นมัน
ใช่
<laughs>